มันเป็นไอเดียที่ไม่ได้ยากอะไรมากเลย ใครๆก็คิดได้นะครับ เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น fundamental เนี่ยแหละ มันเลยมีความต้องการสูง เราพยายามที่จะเข้าถึงคนหมู่มาก เพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนต้องการเข้าถึงข้อมูลร้านอาหารพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตั้งแต่ร้านอาหารข้างถนนถึงร้านอาหารระดับท็อป ในการ target ทุกคนเราก็มีแอปพลิเคชันในทั้ง iPhone iPad Android Windows Phone หรือว่าจะเป็น BlackBerry ก็ตามนะครับ รวมทั้ง Smart TV ด้วย
ถ้าจะหาร้านกาแฟดีๆสักร้าน ให้กดมาที่เรา ถ้าอยากกินเย็นตาโฟรสเด็ด ก็ให้คลิกมาที่เรา ถ้าอยากลองสปาเกตตี้อิตาเลียนแท้ๆ ขอให้ search จากเรา และถ้าอยากเขียนรีวิวร้านอาหาร ก็โพสต์มาที่เรา wongnai.com และแอปพลิเคชัน wongnai รีวิวของคนใน ธุรกิจการรวบรวมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ธุรกิจต่างๆ กลายเป็นรูปเป็นร่างครั้งแรกเมื่อมี Yellow Pages เกิดขึ้นในปลายศตวรรษที่ 19 เมื่อโลกมีอินเทอร์เน็ตใช้ครั้งแรกปีคริสตศักราช 1969 และ Google กลายเป็นเครื่องมือยอดฮิตสำหรับค้นหาอะไรก็ได้ในโลกข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ข้อมูลข่าวสารแบบหนึ่งก็เริ่มเกิดการโพสต์เพื่อแบ่งปันกันมากขึ้น พร้อมๆกับการเกิดขึ้นของ Yelp.com ที่มาพร้อมกับนักเขียนรีวิวท้องถิ่น ทั่วสหรัฐ ยุโรป และออสเตรเลีย Yelp.com ทำธุรกิจจากการสร้างพื้นที่ที่ให้คนใช้บริการธุรกิจ เขียนความเห็นที่เป็นจริงต่อธุรกิจที่ตนได้มีประสบการณ์มา ตั้งแต่ร้านทำผม เทศกาลต่างๆ ไปจนถึง category ที่คนค้นหามากที่สุด คือร้านอาหารทุกประเภททั่วมุมเมือง Yelp มีคนเขียนรีวิวทั่วโลกกว่า 27 ล้านคน โดย 40% ในนั้นเขียนจากแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์
ก็ผมชื่อยอดชินสุภกุลนะครับ เรียนปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ครับ จบประมาณ 8-9 ปีมาละนะครับ หลังจากนั้นก็ทำงานที่ Brighter Software Thailand นะครับประมาณ 4 ปีกว่า จนกระทั่งเป็นผู้จัดการฝ่าย Support นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดสินใจไปเรียนต่อที่อเมริกาเป็น UCLA Anderson นะครับระหว่างเรียนที่ UCLA Anderson ก็เราก็ค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของการ ก่อสร้างธุรกิจใหม่ หรือที่เรียกว่า entrepreneurship นะครับเราก็เลยเลือกเรียนที่จะเรียนสาขานั้นแล้วก็มีโอกาสได้สร้างธุรกิจที่อเมริกาเหมือนกัน ก็เปิดเว็บไซต์จับกลุ่มกับเพื่อนนักเรียนด้วยกันแล้ววันนั้นทำขึ้นมาก็โอกาสประสบความสำเร็จมันค่อนข้างยากนะครับทำไปสักพักหนึ่งเราก็โอเค เราไม่มีเงินทุนพอละที่จะทำตรงนี้แล้วโอกาส ก็ค่อนข้างน้อยเพราะว่าการแข่งขันที่อเมริกามันค่อนข้างสูงนะครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเอาความรู้ที่เราได้มา แล้วก็ไอเดียที่เรามีกลับมาทำเมืองไทยดีกว่า ถ้าถามว่าเจอธุรกิจนี้ได้ยังไงก็คือว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่าตอนที่ไปเรียนที่อเมริกาเราก็เป็นคนใหม่อยู่ที่นู่นใช่ไหมครับเราก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาร้านอาหารอะไรเราก็เข้าเว็บไซต์ที่ชื่อ yelp.com นะครับ yelp.com ก็เป็นรีวิวเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารลักษณะเดียวกับ wongnai นี่แหละนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในเมืองใหม่ๆ ที่เราไม่รู้จักร้านอะไร ทุกครั้งที่เราไปร้านไหนเราก็มักจะเช็ค yelp.com นะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบริการแบบเดียวกันเมืองไทยไม่มีนะครับอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีคนเขียนรีวิวในพันทิปลักษณะนั้น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นบริการ ที่ สามารถ search ได้ สามารถหาข้อมูลได้ง่ายได้ถึงขนาดนั้นนะครับรีวิวร้านอาหารส่วนมากที่เมืองไทยเนี่ยมันจะเกิดจากการข้อ 1 เล่าปากต่อปากนะครับข้อที่ 2 คือเขียนในนิตยสารหรือทีวีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดการจดจำบางทีเราฟังแล้วเราก็ลืมไปแล้วกลับไปถามเพื่อนว่าเอ้ยคราวที่แล้วบอกว่าร้านอะไรนะเพื่อนก็จำไม่ได้ ร้านนั้นตั้งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครจำได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรก็ไม่รู้ลักษณะนั้นเราก็เลยอยากจะ มีเว็บไซต์ มีรีวิว มี database ของร้านอาหารที่ มีประโยชน์ แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ก็เริ่มจากการที่เราไปชวนเพื่อนรุ่นเดียวกันประมาณต้นปี 2553 เขาเรียกว่าคุยกับเพื่อนที่เราเคยคุยด้วยอาจจะสนิทบ้างไม่สนิทบ้างนะครับดูว่าไอเดียนี้อยากมาทำด้วยกันไหมนะครับเราก็ฟอร์มทีมขึ้นมาได้ 4 คน ในระหว่างนั้นทุกคนก็มีงานประจำ คือ wongnai.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันด้วยสำหรับรีวิวร้านอาหารนะครับหน้าที่ของมันก็คือว่า ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถค้นหาร้านอาหารได้นะครับค้นหาตามประเภทก็ได้ค้นหาตามสถานที่ก็ได้นะครับสมมติว่าเปิดแอปพลิเคชันของเรามาไปอยู่กลางถนนก็สามารถดูได้ว่าร้านรอบๆตัวมีอะไรบ้างนะครับไม่ใช่แค่ค้นหาอย่างเดียว เรายังสามารถดูรีวิวอ่านรีวิวจากคนที่ไปกินจริงจ้าจริงได้นะครับแล้วก็ดูรูปที่โพสต์มาจากคนที่ไปกินจริง ๆ ได้นะครับมันก็เหมือนกับเป็น directory ร้านอาหารพร้อมกับรีวิวร้านอาหารที่รวบรวมไว้ให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี
ครับสำหรับธุรกิจ wongnai.com นะครับต้องบอกว่าเป็น เป็น business model ในรูปแบบใหม่ที่ in trend อยู่นะครับ เป็นการเรียกว่า take advantage ของ ความรู้ที่มีอยู่ใน society แล้วมาหาแพลตฟอร์ม develop แพลตฟอร์มให้เข้ามาเจอกัน แล้วก็เอาแพลตฟอร์มเนี่ยไปทำแอปพลิเคชันขาย โดย รายได้คงมาจากโฆษณาเป็น Google Model นะครับ ก็คือ Search จากเว็บจาก หน้าจอนี้ ได้ข้อมูลทันทีและโดนตรงกับที่ตัวเองต้องการ mix and match supply demand นะครับ แล้วก็มี variety เพราะ คนจะได้ไม่เบื่อมีหลากหลายต่างๆ แล้วก็ไปอยู่ในแอปต่างๆ ตามสกรีนที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็หากินกับโฆษณา ก็คือ Google Model
เพราะจริงๆแล้ว wongnai เนี่ยก็คือสื่อสำหรับร้านอาหารที่จะเข้าถึงผู้บริโภคนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสื่อที่ไม่ได้เป็น magazine ไม่ได้เป็นรายการทีวีแต่มันเป็นสื่อที่เป็นดิจิทัลแล้วก็เป็นสื่อที่เป็นโซเชียลแล้วก็เป็นสื่อที่เป็น mobile ก็คือว่า เราอยู่บน mobile เรามี feature ที่เป็นโซเชียลเราต่อกับ Facebook Twitter ได้เรามีการ Follow เรามี like comment กัน
ถามว่า ในแง่ตัว business model ดีไหมดี ประเด็นอยู่ที่ว่าอย่างนี้
wongnai ก็เกิดจากการที่ เราอยากได้ชื่อที่ไม่ยาวมากนะครับแล้วเราก็อยากได้ชื่อที่ มันฟังแล้วมันจำได้จริงๆตั้งชื่อเว็บไซต์มี2แบบหลักๆคือแบบตั้งแบบมีความหมายกับตั้งแบบไม่มีความหมายนะครับตั้งแบบไม่มีความหมายก็อย่างเช่น Google อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีเราชอบชื่อที่มีความหมายมากกว่าเพราะว่าชื่อที่ไม่มีความหมายเราตั้งไม่เป็นตั้งไม่ออกไม่รู้ว่าชื่อไหนมันถึงจะติดเราก็เลยตั้งชื่อที่มีความหมายแล้ว wongnai ก็คือหมายความว่าเป็นสื่อถึงการรีวิวว่าแบบเอ้ยก่อนที่เราจะไปดูว่าร้านนี้น่ากินหรือเปล่าเราก็ดูข้อมูลวงในก่อนว่าคนอื่นเขาพูดว่ายังไงกัน
ไอเดียของ wongnai คือการให้นักชิมเขียนถึงอาหารที่ไปชิมมา ให้คนที่กำลังมองหาที่กิน มีข้อมูลในการตัดสินใจกินมากขึ้น โดยมี wongnai เป็นสื่อกลางที่มาในรูปแบบต่างๆ ที่คนใช้จะเข้าถึงได้
มันเป็นไอเดียที่ไม่ได้ยากอะไรมากเลยใครๆก็คิดได้นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น fundamental เนี่ยแหละมันเลยมีความต้องการสูงนะครับเพราะมันเป็นอาหารมันมีความต้องการสูงเพราะจริงๆแล้ว wongnai เนี่ยก็คือสื่อสำหรับร้านอาหารที่จะเข้าถึงผู้บริโภคนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสื่อที่ไม่ได้เป็น magazine ไม่ได้เป็นรายการทีวีแต่มันเป็นสื่อที่เป็นดิจิทัลแล้วก็เป็นสื่อที่เป็นโซเชียลแล้วก็เป็นสื่อที่เป็น mobile ก็คือว่า เราอยู่บน mobile เรามี feature ที่เป็นโซเชียลเราต่อกับ Facebook Twitter ได้เรามีการ Follow เรามี like comment กัน ที่เลือกเป็นอาหารจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากตัวเลขทางการตลาดสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าเราก็มีการ research ข้อมูลแหละนะครับว่าโอเคตลาดร้านอาหารในประเทศไทยมีขนาดเท่าไหร่เติบโตปีละ 5% นะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น gut feeling มากกว่าว่าเฮ้ยอาหารมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินนะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเป็นอย่างแรกที่คนนึกถึงประกอบกับเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละนะครับผมเองก็เป็นคนชอบทานแล้วก็ ชอบที่จะหาอะไรใหม่ๆทานก็มีผมกับญาติอีก 2-3 คนที่แบบว่าคอยจะแนะนำกันไปแนะนำกันมาว่าร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยแล้วก็พากันไปกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ เกิดจากความชอบส่วนตัวด้วยแล้วการที่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านอาหารก็ยิ่งทำให้เราได้ทานเยอะจนกระทั่งน้ำหนักผมเพิ่มขึ้นมาหลายสิบโลแล้วเหมือนกันตั้งแต่เริ่มทำ
ธุรกิจนี้เนี่ยแน่นอนอาหารเป็นอะไรที่สิ่งจำเป็นและคนชอบ แต่ถามว่า มันมีอย่างนี้ที่เดียวไหมจริงๆแล้วมันมีเยอะพอสมควรอาหารมีถ้าเรา search เข้าไปในมีเยอะแยะเลย นะครับผมคิดว่า wongnai คงไม่ใช่ที่เดียวที่ common ที่สุดหรืออะไรก็ตามคู่แข่งเยอะนะความหมายผมก็คือว่า ตลาดมัน very fragmented มันไม่มี dominant players ไม่เหมือน Google ธุรกิจนี้มันจะ make money ก็ต่อเมื่อมัน dominate ตลาดเช่น Google Facebook เพราะว่าอะไร เพราะอย่าง ad เนี่ยนะครับเราเป็น product เป็นแบรนด์เนี่ยเราจะต้องหา ไปลงในที่ที่มันมี visitor เข้ามาเยอะสุด มี market share สูงสุด เพราะลงปั๊บมันทีเดียวมัน work ผมไม่มีเวลารอที่จะต้องไป ซื้อ ไปโฆษณาใน100เว็บในร้อย <laughs> นึกออกไหมครับ เพื่อที่จะให้ได้ reach หรือ coverage ของกลุ่ม target ต่างๆ เขาต้องเลือกที่แบบเป๊ะมี high impact มี mass มี critical mass ความหมายนะอย่างถ้าเลือก Google เลือก Facebook เนี่ย คราวนี้ถามว่าในต้องถามว่าในธุรกิจแบบ wongnai อย่างเงี้ยมันมีใครที่ player ที่ dominate หรือยัง ถ้ามันยังไม่มีอาจจะเป็นโอกาสเอานะ แต่ถ้ามีแล้วก็ต้องมาสู้กันอีกแบบหนึ่ง หากลุ่มของตัวเองให้เจอว่าฉันจะเน้นกลุ่ม Asian cuisine หรือ Euro Asian cuisine หรือ mix อะไรสักอย่างต้องหาให้เจอก่อน ว่าฉันจะ position ของฉันยังไง นะ เพื่อที่ว่าถึงแม้เราไม่ใหญ่ เราไม่ใช่ Google ในวงการอาหาร แต่เรามีที่ยืน มีลูกค้าเข้ามา visit อย่างชัดเจน ทำให้ร้านต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องมาที่เราอยู่ดี ไม่ไป เว็บที่เขาใหญ่กว่าเราเยอะ หรือมีนะสามารถมี click through rate มี visitor ต่อวันสูงกว่าเรา100เท่า ก็ยังต้องมาที่เราเพราะ segment ของเราชัดเจน
เราพยายามที่จะเข้าถึงคนหมู่มากเพราะเราเชื่อว่าทุกๆคน ต้องการเข้าถึงข้อมูลร้านอาหารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตั้งแต่ร้านอาหารข้างถนนถึงร้านอาหารระดับท็อปนะครับก็เรามีร้านอาหารทุกแบบใน database ของเราเพราะฉะนั้นเรา target ทุกๆคนนะครับในการ target ทุกคนเราก็มีแอปพลิเคชันในทั้ง iPhone iPad Android Windows Phone หรือว่าจะเป็น BlackBerry ก็ตามนะครับรวมทั้ง Smart TV ด้วย Database ของร้านอาหารเราก็ค่อนข้างแข็งมีประมาณแสนกว่าร้านนะครับและในการที่เรามี user เยอะด้วยก็ยิ่งทำให้ user คนอื่นอยากจะเข้ามาในเว็บไซต์ของเรามากขึ้นเพราะว่า ถ้ามี user เยอะปุ๊บเวลาเขาเขียนรีวิวอะไรไปก็มีคนรออ่านเยอะในขณะเดียวกันมันก็มีรีวิวมีรูปภาพเข้ามาตลอดเวลาทำให้ user ที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเว็บไซต์นี้มันมีข้อมูลที่มีประโยชน์จริงๆสำหรับลูกค้าของเรานะครับก็คือจะเป็นร้านอาหารเป็นส่วนมากนะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับอาหารลูกค้าเราก็มีทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ CRG กลุ่ม CRG ชาบูตงเอย Auntie Anne's อะไรพวกนี้ Mr. Donut นะครับหรือแม้ว่าร้านอาหารเล็กๆ Buttercup เอยร้านกูร้านซูชิเดนร้านนู่นนี่นั่นก็มีตลอดเวลาลูกค้าเรามีมากกว่า ร้อยรายนะครับจนถึงปัจจุบัน ก็เรา target ทั้งลูกค้าที่เป็น ลูกค้ารายใหญ่ก็คือพวก chain ต่างๆหรือว่าลูกค้าที่เป็น stand alone ก็สามารถมาลงกับเราได้ทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้น business model ของเราก็จะมีหลากหลายแบบที่มันเข้ากับ การที่เราเป็นสื่อดิจิทัลตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบ basic เลยคือแบนเนอร์นะครับลงแบนเนอร์ในเว็บก็ได้ในแอปก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะที่เป็น listing ก็คือลักษณะเหมือน Google AdWords ว่าเวลาเราคน search หาร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะขึ้นแนะนำมาว่า ร้านของคุณขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆนะลักษณะนั้นนะครับหรือว่าเวลา user มองอยู่ว่าแถวนี้มีอะไรทานนะครับก็ร้านของคุณอาจจะถูกแนะนำขึ้นมาก่อนเป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งเรามีทีมงานออกไป เขียนรีวิวหรือถ่ายรูปให้กับร้านค้าด้วย ในการที่เราจะช่วยสื่อให้ร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปถึงผู้บริโภคก็คือผู้ใช้งานของเราลูกค้าก็คือร้านค้าของเราคือเราก็มีแคมเปญทางการตลาดอันนึงที่เราทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาเป็นซีรีส์นะครับชื่อรายการ wongnai พาเดทนะครับก็ สนุกสนานนะครับไอเดียก็คือว่าเอ้ยเราอยากจะทำไวรัลวิดีโอขึ้นมาโดยที่ พาสาวๆน่ารักน่ารักไปกินข้าวอะไรลักษณะนั้นนะครับก็ผมมีเพื่อนชื่อปุ๊นะครับก็เป็นพิธีกรอยู่ตามงานอะไรต่างๆผมก็ชวนเขามาทำเขาก็เป็นพิธีกรให้กับซีรีส์นี้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็ทำมาหลายสิบคลิปนะครับก็พาสาวๆไปกินนู่นกินนี่ก็ได้ไวรัลไปพอสมควรบางคลิปก็มีตั้งหลายแสนวิวนะครับก็จุดประสงค์ในการทำก็คือเพื่อการตลาดแหละให้คนรู้จัก wongnai มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันพอเมื่อมันคลิปมันมีหลายแสนวิวแล้วมันก็มีช่องติดต่อไปออกมีร้านอาหารติดต่อเข้ามาอยากลงโฆษณาอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง business model ของเรานะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันไม่ทำแล้วแต่โครงการนั้นก็ถือว่าก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า work เพราะได้ทั้ง รายได้เข้ามาแล้วก็ได้ ชื่อเสียงด้วย
โอ้เฮียมิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื ม
เฮียมิงคะวันนี้หนูขอสั่งหมูสเต๊ะไก่สเต๊ะตับสเต๊ะแล้วก็ขนมปังค่ะ
โอ้เฮียครับผมขอแบบตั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 บเลยนะฮะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ปีเดียวไม่ง่าย ปีเดียวปีแรกนี่เรายังล้มลุกคลุกคลาน user ยังไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับเราตั้งเป้าอะไรไว้มันก็จะไม่ตรงกับที่เราตั้งไว้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเป้าหมายว่าอย่างนี้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นเราก็ลด expectation ลงมานะครับแต่มันก็จะมีจังหวะที่มันเลย expectation ของเราไปเหมือนกัน อย่างเช่นปีที่แล้ว เราก็โอเค2ปีแรกเราโตระดับนี้ปี 2012 เราน่าจะโตแล้วประมาณนี้ ปรากฏว่าปี 2012 เราโตมากกว่านั้นเยอะเนี่ย ไม่ได้มีสาเหตุเดียวในการที่ทำให้เกิดการโตระดับนั้น แต่ว่ามันคงเป็นหลายๆหลายๆอย่างผสมกันที่สั่งสมมา มาถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันถึงจุดที่มันทิปว่าแบบคนเริ่มพูดถึงมากขึ้น คนเริ่มเข้าไปโหลดมากขึ้น แล้วมันก็ไปยาวเลย ปี 2012 เนี่ยเราเพิ่มจำนวน member จาก 50,000 คนมาเป็น 350,000 คนโตตั้ง 700%เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างตรงนั้นมันก็จะเลยเป้าของเราไป แต่ถ้าโดยรวม 3 ปีมาถึงขนาดนี้ผมก็ถือว่า พอดีกับเป้าที่วางไว้ คือปี 53 นี่ก็จะมีผู้ถือหุ้น เรามีพนักงาน 1-2 คนนะครับ ปัจจุบันมีพนักงาน 15 คน นะครับ ก็มีทั้งแผนกเซลล์แผนก marketing นะครับมี แผนกที่เป็นพัฒนา Product นะครับก็แล้วก็แผนกที่เป็น content นะครับ ก็ถือว่าเติบโตขึ้นมา พอสมควรนะครับ จากพนักงาน 1 คนมาเป็น 15 คนนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ยังขยายอยู่ อยากจะรับคนเพิ่มอยู่นะครับ เพราะว่า มันก็จะมีงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งตอนนี้เรามี user มากกว่า 500,000 คนไปแล้ว เราอยากที่จะเป็น standard ในการค้นหาร้านอาหาร แล้วก็ดูรีวิวร้านอาหารของไทยนะครับ ในเชิงของเว็บไซต์ แล้วก็สื่อดิจิทัลต่างๆ เป็นสื่อออนไลน์ทั้งหมด คือถ้าเกิดคิดถึงร้านอาหารก็อยากให้เข้าไป search Wongnai ก่อนว่าร้านอาหารนี้รีวิวเป็นยังไง ตั้งอยู่ที่ไหนลักษณะนั้นนะครับ
อ๋อร้านอยู่นี่นี่เอง
ในขณะเดียวกันเราก็ ในการขยายเราก็อยากจะขยายไปในประเทศไทยก่อนนะครับ ก็คือตามหัวเมืองต่างๆ เพราะตอนนี้เรามีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาต่างๆ หรือว่า user ต่างๆ ก็จะมาจากกรุงเทพค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ประเทศไทยมีตั้ง 77 จังหวัดใช่ไหมเราก็ยังมี room ในการขยาย มี room ในการโตอีกเยอะนะครับ เราก็อยากที่จะ เข้าไป take care ต่างจังหวัดบ้าง เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเราพึ่ง user generated content อย่างเดียว คือหมายความว่าให้ user เขียนเข้ามาอย่างเดียวปุ๊บไม่มีคนเข้าไปคอยจัดคอยเรียงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าสนใจมากนักนะครับในกรุงเทพเรามีทีมคอนเทนต์แล้วเราอาจจะต้องมีทีมคอนเทนต์ตามจังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะให้ user ในจังหวัดนั้นๆมีประโยชน์ต่อเขามากขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือแผนในระยะสั้นในปีนี้นะครับ
สำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ย เรื่องกินเรื่องใหญ่
ธุรกิจ wongnai.com เนี่ย key success อยู่ตรงนี้ คือเนื่องจากมันเป็นธุรกิจที่ลอกเลียนแบบกันได้ง่าย พอทำแล้วร้านไหนดีคนชอบ คนก็ไปทำตามแล้วเผลอๆไป select จากเว็บเราเนี่ย ว่าร้านไหนที่คน rating ดี แล้วเขาไปเรียกว่า end up คือ Wongnai กลายเป็น R&D ให้เขาท่านเอง พอร้านนิยมปั๊บผมก็ไปเอาผมเอา วงข้างใน .com ลึกกว่าข้างใน inner the in most inner ข้างในเลย แล้วผมเปิดเว็บขึ้นมาอันหนึ่งคือ โดนกว่าวงในคือผมไป select มาจากวงใน เอาเฉพาะที่แบบ best seller มาเลย แล้วผมเปิดอีกอันหนึ่งวงในก็เหนื่อยละ copy ง่ายจริง แต่คราวนี้อย่างที่ผมเรียนไปบ้างว่า ถึงแม้ copy ง่าย แต่ถ้าคุณมีพวกนี้มันเป็นเหมือนกับคืออย่างที่เรียนเป็น CRM เป็น relationship base แล้วมีเรื่องของ service ของอะไรที่ bundle เข้าไป และมีเรื่องของ การที่ repeat เข้ามาสร้าง traffic สร้าง critical mass ของเว็บ นี่คือจุดเงินทั้งนั้นเลยที่แปลงเป็นเงินได้หมด ที่เรียกว่าเขาเรียกว่า leverage ได้หมดเลย ซึ่งคุณต้องรู้จักวิธีว่าจะสร้าง bargaining power แล้ว leverage ออกมาเป็นเงิน หรือเป็นการหา strategic alliance and partner ไม่ต้องทำเองทุกอย่าง ทำเองทุกอย่างคุณกว่าจะสร้างได้ครบทุกอย่างคนอื่น copy หมดแล้ว แต่เมื่อคุณไปถึงจุดนึงรีบ build up เลย structure business model อีกแบบหนึ่ง ตอนที่มี bargaining power ทั้ง upstream downstream lock in ไว้เลย ร้านนี้ดีปั๊บ คุณต้องจับ sign exclusive กับคุณว่า เฮ้ย คุณต้องมาอยู่กับวงในนะ คุณไม่ไปทำนี้กับใครแล้วนะ แต่เราจะมี feed ให้คุณ demand วันหนึ่ง50,000 50,000 ทุกวัน เพราะผมรู้ว่านี่ว่า traffic ผมมีเท่าไหร่ นี่เป็นวิธีหนึ่งในการ เขาเรียกว่าสร้าง protection ให้กับตัว business model ที่ไม่มี protection <laughs> เห็นภาพนะครับ การหา alliance partner ในรูปแบบอื่นเหมือนกันแอปพลิเคชัน คนที่จะมาสร้างแอปให้เราก็มันทำได้หมดในรูปแบบเดียวกันเป็น exclusive ซะ หรือถ้าผมจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นการ develop ecosystem ของธุรกิจ อาหาร variety ของอาหารขึ้นมา โดยทุกคนที่เป็น key partner ใน value chain เนี่ยเป็น strategic alliance กัน จบ copy ยากแล้ว แล้วคนจะ copy ก็เหนื่อยแล้วโห ผมต้องมาไปหาไอ้ พันธมิตรแบบนี้ไปหาอย่างนี้ไม่ง่ายแล้วนะครับ แล้วหาก็ไม่เหมือนกับวงในแล้ว
ด้วยความ fundamental ของมันนะครับ ไอเดียมัน basic สุดๆ ก็คือว่ารวบรวมร้านอาหาร รวบรวมรีวิวร้านอาหารเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ไปอีกนาน อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะไงมันก็มีความต้องการตรงนี้ มันมีความต้องการมาตลอดอยู่แล้ว ตั้งแต่ ไม่รู้กี่สิบปีที่แล้วว่าคนอยากที่จะอ่านรีวิวร้านอาหาร คนอยากที่จะรับการแนะนำร้านอาหาร เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ในสื่ออื่น ก็คือสื่อนิตยสาร สื่อทีวี ลักษณะนั้นรายการทีวีหลายรายการนิตยสารเกือบทุกเล่ม มันต้องมีคอลัมน์แนะนำร้านอาหารอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็คือว่ามันสื่อมันไม่ได้อยู่แค่นิตยสารทีวีแล้วมันมีสื่อออนไลน์สื่อ mobile ที่มันเข้ามาส่วนในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นตราบใดที่สื่อออนไลน์ยังอยู่สื่อ mobile ยังอยู่ ซึ่งมันคงยังอยู่อีกนานเนี่ยนะครับ ความต้องการในส่วนของการหาข้อมูลร้านอาหารมันก็ยังมีอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมมันเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะว่า device ต่างๆ มันเปลี่ยนตลอด แต่ มัน demand มันไม่หายไปไหน คือความต้องการในส่วนของว่าเออร้านอาหารนี้มีคนไปกินแล้วเขาว่ายังไงบ้าง หรือเมนูไหนที่น่าสั่งมันมีอยู่ตลอดเวลาแน่นอน ไอเดียเป็นเพียงแค่ 10-20%ของความสำเร็จนะครับ อีก 80-90%มันอยู่ที่การลงมือทำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนแบบมีไอเดียแต่ไม่กล้าบอกใครนะครับแบบกลัวโดนเลียนแบบอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ไอเดียที่คุณคิดได้คนเดียวอ่ะมันไม่ใช่ไอเดียที่ดีหรอกครับมันถ้าเกิดคนอื่นคิดไม่ได้แสดงว่ามันไม่ใช่มันเป็นไอเดียที่อาจจะประหลาดเกินไปนะครับเพราะนั้นอย่าไปกลัวว่า ไอเดียตรงนั้นเนี่ยเป็นไอเดียที่แบบกลัวว่าจะถูกคนเลียนแบบนะครับเราก็เจอใครที่คิดว่ามาช่วยงานเราได้ เราต้อง pitch ให้เขาฟังเลย ว่าเออเรามีโปรเจกต์นี้อยู่ สนใจไหมถ้าสนใจมาช่วยทำตรงไหนได้บ้าง หรือถ้าไม่สนใจปุ๊บ เขาแนะนำใครได้ไหมนะครับแล้วในการที่เรา pitch ไอเดียให้คนอื่นฟังบ่อยๆ มันจะขัดเกลาไอเดียของเราทำให้สุดท้ายมันออกมาเป็น Product ที่น่าใช้งานมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้น